ทำอาหารให้เด็กๆกินกัน
ขอบุฟเฟ่ได้หรือเปล่า
งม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 โอ้ยจุ๊มเม่งลงไปก่อน
โอ้ยป๊าป๊ากินจะหมดแล้วอ่ะ
วันนี้มีข้าวไรซ์เบอร์รี่
พี่เอ
พริกหวานสามสี
แล้วก็มีแกหลับ
อกไก่สับ หัวใจไก่ มันฝรั่ง
พอแล้วกินได้แล้ว โอ้ยฟักทอง
แล้วก็กะหล่ำม่วง แล้วก็โปะด้วยไข่ดาว
งำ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 
ช่วงที่ใจดีป่วยเนี่ยยาฆ่าเชื้อมาสองอาทิตย์เลย
กิน
พวกเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีๆในลำไส้เนี่ยก็หายไปด้วยเลย ช่วงเนี้ยอาหารที่ทำก็จะเน้นผักหลายสีก็เสริมโปรไบโอติกเข้าไปด้วย
แล้วก็
ไม่ใช่แค่ใจดีนะ จุ๋มเป่งกับเจไดด้วย ก่อนเสิร์ฟก็จะให้ซุปมะระกระดูกหมู ข้าวจะได้ไม่ติดคอ
งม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 
หลังจากกินข้าวก็จะมีโยเกิร์ตให้เด็กๆด้วย
โอ้ยแซ่บไหล
กินข้าวเสร็จแล้วก็อารมณ์ดีเลย ตอนนี้ใจดีกลับมาแข็งแรงมากกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวจอจี้จะดูแลแปนเอง จอจี้มีอะไร จอจี้มีอะไร
ใจดีมีอะไรมาให้เนี่ย
น้ำเปรี้ยวดัชชี่ไบโอ
รสสตรอเบอรี่และราสเบอร์รี่ รสใหม่ล่าสุดที่ยังคงดีต่อลำไส้
และดีต่อใจ
หุยหอมอร่อยสดชื่น feel fresh
น้ำเปรี้ยวดัชชี่ไบโอเป็น lactose free
และน้ำตาลน้อยกว่า
แถมมีโปรไบโอติกดีๆกว่า สองหมื่นล้านตัว
เพราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้
รักจุ้มรักลำไส้
รักใครให้กินดัชชี่ไบโอทุกวัน
ซื้อมาติดตู้เย็นที่บ้านกันไว้นะ